แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ชอบแล้วก็อยากจะรีวิวให้ทุกคนฟังกัน
อืมโอเคโอเคค่ะ
ดูกัน ตามมาดูกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นได้คร่าวๆแล้วนะครับว่าที่บ้านของผมเนี่ยเคยรีวิวไปครั้งที่แล้วแล้วด้วยนะครับที่ชอบมากๆนั่นก็คือพื้นชั้น2แล้วก็พื้นบันไดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุ SPC นะครับแล้วก็อยู่มาสักพักเนี่ยทำให้รู้ว่าพื้นเนี่ยดีมากๆชอบมากๆเลยนะครับผิวสัมผัสเขานะครับก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับไม้แล้วก็แข็งนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผิวสัมผัสเหมือนไม้จริงๆเลยนะครับแล้วอันนี้นะครับก็เป็นพื้นสำเร็จรูปจากบริษัท Kingfish
ด้วย
Provider หรือที่เรียกว่า KFP Floor นะครับเขาเนี่ยให้คำปรึกษาพร้อมกับจัดจำหน่ายวัสดุปูพื้นสำเร็จรูปทั้งพื้น SPC พื้นกระเบื้องยางไวนิลพื้นไม้เอ็นจิเนียร์พื้นแกรนิโต้พื้นไม้เทียมภายนอกงานบันไดแล้วก็รวมทั้งแล้วก็อุปกรณ์บัวตัวจบงานแบบนี้นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับสามารถจะไปปรึกษาเขาได้หมดเลยนะครับบอกงบประมาณอยากได้แบบไหนประมาณไหนสามารถคุยได้แล้วก็สอบถามได้เลยอย่างของบ้านผมเนี่ยให้โจทย์เขาว่าผมอยากได้พื้นกับพื้นไม้บันไดที่แบบเป็นสีเดียวกันใช่ไหมครับก็อยากได้สีอ่อนๆสีออกแนวแบบสะอาดสะอาดขาวๆหน่อยนะครับก็เลยได้เป็นตัวสีนี้มานะครับแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือเวลาเราสร้างบ้านใช่ไหมครับเราก็อยากจะอยู่กับบ้านนี้ไปนานๆแล้วก็อยากให้มันสวยงามใช้ทนใช้นานนะครับก็เลยปรึกษาเขาว่าอยากได้วัสดุที่แบบทนน้ำกันปลวกไม่ต้องดูแลเยอะ maintenance ในอนาคตเนี่ยแบบสบายๆก็เลยเลือกเป็นพื้น SPC นะครับตอนแรกเลยอ่ะผมอ่ะชอบพื้นไม้เอนจิเนียร์ใช่ไหมครับแต่ว่าพอคุยแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าการใช้พื้นไม้เอนจิเนียร์มันอาจจะดูแลยากกว่าก็เลยเปลี่ยนมาเป็น SPC นะครับเพราะว่าดูแลง่ายมากแล้วก็ใช้ทนใช้นานกันน้ำกันปลวกไม่ต้องไปดูบำรุงรักษาอะไรเยอะแยะนะครับอย่างว่าก่อนหน้านี้นะครับช่วงเข้ามาอยู่ใหม่ๆเนี่ยพวกหน้าต่างนะครับมีรั่วซึมอยู่แล้วเราก็ไม่รู้น้ำเนี่ยนองพื้นอยู่ข้ามวันเลยนะครับแต่ว่าพอเรารู้ว่ามีน้ำนองเนี่ยเราก็กลับมาเช็ดอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยก็เห็นว่าไม่มีปัญหาเลยครับถือว่าแบบประทับใจมากๆชอบมากๆเลยคือแบบไม่ต้องกลัวแบบไม้บวมหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมแล้วก็อย่างตรงเนี้ยก็เป็นการปูแบบลายก้างปลานะครับทันสมัยมากๆสวยมากเลยนะครับ
ใช่ชอบมากเลยอะ
แล้วก็นั่งสบายผิวสัมผัสดีใช่ไหมผิวสัมผัสดีมากเลยอะโลหะเนี่ยดูดิ
อันนี้ไม่ลืมด้วยนะดีมาก
ดูดิ ไม่ลื่นด้วยดูเลยดูผิวสัมผัสดีมากเช็ดปุ๊บเลยใช่ไหมเอ้ย เจ๊กุ๊กใครที่อยาก้ทำพื้นใหม่นะครับอยากได้พื้นดีๆนะครับลองปรึกษาเขาดูนะครับแล้วคุณจะชอบนะครับอย่างถ้าเกิดสมมติว่ารีโนเวทบ้านใหม่เนี่ย
เย ดีมาก รีบเลย
คือบ้านแบบดูเรียบร้อยดูดีทันสมัยเลยนะครับ
ใช่ใช่
วันก่อนนะครับเห็นมีคนหนึ่งไดเรกถามผมมาว่าพื้นเนี่ยสีอะไรนะครับแล้วเขาชอบมากๆอยากได้สีแบบนี้นะครับตามหามานานอย่างอันนี้ก็เป็น
อ๋อ
H8886 Summer Taro นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อาจจะบอกกับทางบริษัทหรือจะบอกเขาก็ได้ว่าเอาสีแบบ
เออเออเออ
บ้านของอ้วนรังสิตก็ได้นะครับก็ลองดูตามมาดูกันผลงาน
ใช่
ที่ทางบริษัททำให้เรานะครับ โอเค บันไดก็สวยมากนะครับ
เสร็จนะ
อันยา พื้นของเขาเนี่ยได้รับรองมาตรฐานระดับสากลเลยนะครับและเขาก็ยังมีทีมงานผู้ชำนาญที่มีประสบการณ์มากกว่า10 ปีมาทำการติดตั้งครบจบในที่เดียวเลยอย่างวันนี้ผมเลือกใช้เป็นพื้นโมด้าจากบริษัท KFP Floor ที่มีส่วนผสมของหินกับ PVC เป็นหลักนะครับที่คุณสมบัติเด่นๆของเขาก็คือของเขาปลอดภัยต่อสารเคมีที่เป็นอันตรายแล้วที่ผมเลือกใช้เนี่ยเพราะลูกผมด้วยเขาบอกว่าปลอดภัยต่อเด็กมีความแข็งแรงพื้นไม่ลื่นกันน้ำไม่ลามไฟถ้าในอนาคตอยากเลี้ยงน้องหมาน้องแมวพื้นตัวนี้นะครับสามารถทนต่อรอยขีดข่วนได้ดีไม่มีปลวกไม่ต้องดูแลรักษาเยอะเพราะการดูแลรักษาพื้นนี้ค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยครับบริษัท KFP Floor เขามีให้เลือกทั้งลายปูตรงลายก้างปลาซึ่งตอนนี้นะครับก็จะเป็นที่นิยมมากๆด้วยบอร์เดอร์นะครับจะเป็นวัสดุเดียวกับพื้นแล้วก็สีเดียวกับพื้นแล้วก็บันไดให้ความแข็งแรงเป็นระนาบเดียวกับพื้นและบันไดทำให้เดินไม่สะดุดครับและสำหรับใครนะครับที่สนใจพื้น แบบนี้บันไดแบบนี้ก็สามารถที่จะติดต่อบริษัทเข้าไปได้นะครับวันนี้เรา